บวงสรวงไม่ยาวนะฉบับย่อ
ย่อครับ
เพราะเราครึ่งชั่วโมง นะ จะบวงสรวงกี่ทีเราค่อยมาจัดเวลาให้มันลงตัว พออ่านบวงสรวงเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากที่ผมจุดธูปจุดเทียนแล้วแต่ทางครูจะว่านะทาง ทางพราหมณ์จะว่าไปเนี่ยก็พอจบปุ๊บก็ต่อด้วยไหว้ครูมวยเลยเพราะท่านเป็นนักมวย
ครับ
เสร็จแล้วเพลงไว้สุดท้ายเพลงปิดท้ายเลย
ปิดท้าย
แล้วก็มาถ้ามีลำถวายพรก็ ก็ว่าไป
ครับ
ก็มาจบด้วยเพลง
เพลงครับ
สองเพลง
สองเพลง
สองเพลงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เพลงหนึ่งกี่นาที
สิบนาทีพอดีฮะสิบนาทีครับ
ถ้าสิบนาทีเพราะนั้น มันก็เลยยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเนี่ยมวยเนี่ยทำกี่นาที ที่มันจะลงตัว
แปดนาที
แปดนาทีก็เอาบวกบวกบวก
เป็นสิบแปด
สิบแปดแล้วเหลือสิบสอง
สิบสองค่ะ
สิบสองทางพราหมณ์นี่จะอ่าน อ่านกี่นาที
ยี่สิบนาที
โอ้มันเกิน
สิบห้านาที
ที่ย่อได้ไหม
ยี่สิบนาทีมันก็เป็นสามสิบแปดนาทีเลยเกินครึ่งชั่วโมง
ถ้าสิบนาทีได้ไหมเอาที่สำคัญที่เป็นหัวใจนะ
สิบนาทีย่อมาเลยมันได้เท่านั้น
สิบก็เหลือสี่
ใช่
ผมผมผมขอสองนาทีฮะสองนาที
สองค่ะสองค่ะ
ส
องค่ะ
เหลือสอง
แปดนาทีค่ะเพลงสิบแปด
สองก็สองก็เผื่อขาดเหลือ
ท่านผู้ว่าครับขอสองนาทีนี้ให้ครูบุ๊กกี้นำเสนอ
พิธีกรครับ
พิธีกรอาเซียนจะพูดถึงนโยบายของท่านผู้ว่าผมขอความเมตตาสักสองนาทีตรงนี้อาครูบุ๊กกี้ยืนขึ้นแล้วรายงานเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับแนะนำเพราะจะได้ออก YouTube ไปก็จะชาวฝรั่งจะได้ทราบเอาเลยครับครูแนะนำเลย
อาเซียน
ก่อนก่อนก่อนงานใช่ไหมหมายถึงก่อนงานนะ
ใช่ใช่
เอาเอาเอางี้ไม่เป็นไรเพราะว่า สองนาทีไม่พอเราต้องห้านาที มันเกินไม่นิดนึง
อันนี้ก่อนเพลงครับ
ใช่ใช่แต่ว่าเราบวกเวลาไง
ครับผม
มันก็จะเกินมาสามไม่เป็นไร
ครับ
แค่สามนาทีเพราะว่าเชิญ
เชิญ
I am Supapit Kokayan, a teacher from Ban Samet Koklan School. I will be a master of ceremony today. Buriram Santisuk song is meant to build awareness, consciousness, and instrument for mental anchor of Buriram people. It reminds them that they are members of the same family. Consanguinity and descendants of King Rama the First. Buriram people show their loyalty to His Majesty the King พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช the Great, who has the great to the people of Thailand. The song is one of the policy to move B C M model, which has the ultimate goal to make Buriram peaceful based on the sufficiency economy for the members of Buriram family, consanguinity and descendants of King Rama the First. This is one of the policies of Buriram Governor, Mister Seri Srihatai and Missus Vimon Srihatai, Ministry of Buriram Red Cross. Give them a big applause, please.
อืม
ครับ
ก็
โอเค
ทีนี้
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับแปลครับ
อ่าอ่า
คือเราต่อเลยไม่ต้องหยุดเราต่อเลย
ไม่ต้องหยุดนะต่อ
อ่าไม่ต้องหยุดต่อกัน
ค่ะค่ะ
ไปเลย
ต่อ
ไปเลย
ค่ะค่ะ
เลยนะ
อ่าไม่ให้สะดุด
ค่ะดิฉันสุภาพิษคนขยันค่ะจากโรงเรียนบ้านเสม็ดโคกตาลค่ะ
ดิฉันเลย อ่าโอเค
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ เพลงบุรีรัมย์สันติสุขเป็นสื่อในการสร้างความตระหนัก สร้างจิตสำนึก เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้เกิดความสามัคคี และระลึกอยู่เสมอว่า คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง ได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย และเป็นนโยบายขับเคลื่อน บี ซี เอ็ม Model เป้าหมายสูงสุด บุรีรัมย์สันติสุขบนความพอเพียง เพื่อลูกหลานชาวบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายเสรี ศรีหไตร และคุณสิริมนต์ ศรีหไตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านค่ะ
เอ่อ
กับเพลงต่อ
เดี๋ยวท่านวัฒนธรรม ช่วยช่วยประสานทางประชาสัมพันธ์